เรื่องราวที่ว่าร้ายมันควบคุมมากับสิ่งที่ผิด ความรู้สึกที่แย่มันขึ้นอยู่กับในสิ่งที่คิด คนเรารู้ตัวดีสิ่งไหนที่เปิดสิ่งไหนที่ปิด กิริยาที่ริษยาอย่าให้มันเข้ามาสิงที่จิต ไม่มีอะไรที่ดีเทียบเท่าการพูดอยู่กับตน คนที่ทำกาลกิณีสุดท้ายก็ย่อมจะดับจม เรามีเพื่อนฝูงมนุษย์มอบสิ่งที่ดีให้กับคนบางคนทำงานอย่างสุจริตคนที่มีเกียรติทำไมถึงจับลงบางครั้งก็งงอยู่ยังไม่เข้าใจกับสังคม โอกาสที่ได้มาก็โดนปิดกั้นในวังวน ขอลองพิสูจน์ตัวเองความคิดความกล้าความจำนงคำพูดที่จ้องทำลายทุกสิ่งมึงไม่ต้องไปฟังหรอกคำคน จะลุกจะล้มกี่ครั้งก็เช็ดน้ำตาที่ป้ายเหงื่อ มีแรงและกำลังใจที่ตามติดมาข้างใต้เสื้อ บางคนจมกับความขี้เกียจที่เพิ่งทำได้ก็ใกล้เบื่อแต่บางคนที่ขยันขันแข็งเขาสู้กลับมาจนได้เลือด ยังมีอีกหลายชีวิตที่จมอยู่กับความท้อแท้ต้องเจอกับสิ่งที่มันเป็นพิษอีกหลายชีวิตก็ท้อและอีกบางส่วนมีจุดพลิกผันแบบว่าไม่มีข้อแม้แต่พร้อมรับมือกับความผิดพลาดและคลอยตามมาข้อแก้ธรรมชาติที่ติดลบกับบรรยากาศที่วังเวงฤดูที่มันเปลี่ยวเหงารู้สึกมันไม่เป็นกันเองถ้ารอบๆตัวยังเป็นแบบนี้ไม่เหลืออารมณ์อย่าบันเลย Living at this normal when I just have a one way เรื่องราวที่ว่าร้ายมันควบคุมมากับสิ่งที่ผิด ความรู้สึกที่แย่มันขึ้นอยู่กับในสิ่งที่คิด คนเรารู้ตัวดีสิ่งไหนที่เปิดสิ่งไหนที่ปิด กิริยาที่ริษยาอย่าให้มันเข้ามาสิงที่จิต ไม่มีอะไรที่ดีเทียบเท่าการพูดอยู่กับตน คนที่ทำกาลกิณีสุดท้ายก็ย่อมจะดับจม เรามีเพื่อนฝูงมนุษย์มอบสิ่งที่ดีให้กับคนบางคนทำงานอย่างสุจริตคนที่มีเกียรติทำไมถึงจับลงพยายามมาแสงสีเสียงกูก็จำเป็นต้องมุ่งเมือง ทุกคนลำบากลำบนยุคเศรษฐกิจไม่รุ่งเรืองอย่าปล่อยให้ตัวเองเผลอในยามไม่มีคนคลุมแต่กลุ่มดาวที่ส่องแสงเปล่งประกายอาจมีโอกาสได้คลุมเดือน บรรยากาศในตอนเด็กกูเข้าใจในทุกอย่าง แต่พอโตมาจริงๆมันต่างกันและทุกกว่า มีคนพูดว่าจริงใจลับหลังนินทาไม่หยุดแต่ไอคนที่ว่านั้นมันคือเพื่อนไม่รู้จักคำว่าเพื่อนยังฉุดชาแต่ดานเอาไปพูดก็สนุกปาก